ตอบคำถามว่าหุ้นจีนน่าลงทุนไหมคะ เห็นข่าวจีนกำลังเลิกใช้ดอลลาร์ เดี๋ยวเราไปดูครับ ไปที่ finviz.com นะครับ แล้วกดที่คำว่า Max แล้วไปที่ Exchange Trade Fund นะครับ หุ้นจีนครับ ผมจะเทรดผ่านทางตัว ETF ของอเมริกานะครับ ตัวย่อก็คือตัว FXI ครับ อันนี้นะครับสี่เหลี่ยม FXI เรามาดู FXI Time Frame Day นะครับ ตอนนี้มันก็เพิ่งทะลุแนวต้านมานะครับ แล้วก็กำลังย่อเลยครับ จุดเข้าผมก็จะรอตีเส้นเฉียงนี้ขึ้นมานะครับ รอให้มันทะลุแนวต้านก่อนนะครับ แล้วถึงจะเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดแนวรับตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะฮะ แนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 26.57 นะครับ ถ้าเกิดทะลุ 26.57 ก็ไปที่ 27 นะครับ แล้วก็ 27.98 ครับ โดย MACD Time Frame Month นะครับ ตอนนี้ยังตัดขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังเป็นกรอบแนวโน้มขาขึ้นตามกรอบนี้อยู่ครับ ดู MACD Time Frame Month เวลามันตัดขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพื่อนคิดไงคอมเมนต์คุยกัน